ถึงในถ้ำแล้วนะคะ นี่ก็คือเสาหินล้านปีนะคะ ซึ่งเกิดจากหินงอกนะคะงอกคืองอกจากด้านล่างขึ้นไป แล้วก็หินย้อยย้อยจากด้านบนลงมานะฮะมาบรรจบกัน อันนี้คือเป็นอันที่กำลังจะบรรจบกันอยู่นะฮะมีขาดกันอยู่นิดนึง สวยมากค่ะ มีความแวววาวนะคะ เหมือนปะการัง อันนี้ยังมีน้ำเนี่ยหยดลงมาเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ยังไม่เห็นอาจจะมีค้างคาวสักสองตัว
Look, you can watch the drop fall down now.
อย่างอื่นเนี่ย แต่ว่าที่จับแล้วไม่ได้กินปกติเราเข้าถ้ำจะได้กลิ่น
You can watch it 10 seconds are going to fall.
ค้างคาวแต่ไม่ได้กลิ่น
Yeah, it's dropping. It's dripping down.
Ready?
Yeah.
One. Almost down.
แต่เขาบอกว่า
Almost down. It's gonna fall now.
<laughs>
There it is.
200 ล้านหรือ400
Oh,
ล้านปีก่อนนะครับที่นี่เคยเป็นทะเลมาก่อนเขาบอกว่า
oh.
โอ
ฟอสซิล
้น้องไกด์บอกว่า 400 ล้านปีที่แล้วเหรอคะเนี่ย
Ah, no problem.
Really?
I just told you, so you can watch the drop fall down.
Meow. The guy said it around 400 million years ago, this used to be the sea underwater. Yeah. 400 ล้านปีเหรอคะ
Atlantis.
ประมาณครับประมาณ
โอ้ 400 million years 400 ล้านปีที่แล้ว เป็นทะเลมาก่อน
Atlantis.
Atlantis
Yeah, it's Atlantis.
โอ
Yeah.
้
Aquaman.
Aquaman โอเค นี่ค่ะเหมือนปะการังสวยมากค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวลงมาได้เลยดูครับ อันนี้มันไม่ได้แหลมนะครับ มันก็คือหินงอกหินย้อยนี่แหละครับ แต่มันไม่ได้แหลมนะครับ แต่บางอันก็จะมันแหลมๆนะ
ก้อนนี้สวยมาก ก้อนนี้สวยมาก
อันนี้มันหล่นแล้วครับที่มันรู้สึกว่ามันทู่ๆ
นี่เรามองกลับไปทางปากถ้ำนะคะ ปากถ้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
Can you see the rock like coral? Now we are right to the bottom to the sea and look for the only one room?
ก้อนนี้คือมีความแวววาวนะคะ
No.
มีความระยิบระยับ
Like Darth Vader.
นี่ค่ะ มีความระเนี่ย มีความระยิบระยับ
The biggest penis.
เปล่งประกายนะคะเปล่งประกายโดดเด่นเล่นไฟนะคะ
That's the penis. This is my penis.
ตอนนี้นะคะ ดูหินก้อนนี้นะคะ
อันนี้เป็นสวยงาม
โอ้แต่ละก้อนเนี่ย
ที่ not going below
รูปลักษณ์ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ลักษณะไม่เหมือนกัน ก้อนนี้ก็
อันนี้น้ำบอกว่า
จะเป็นเม็ดเม็ด
ปีหนึ่งเนี่ยก็มี
ตุบๆขึ้นมานะคะ
นะครับ เป็นนาที
ส่วนนี้จะเหมือนม่านหินนะคะ เป็นม่าน ไกด์เขาบอกว่าอันที่โปร่งแสงนี่นะคะ เนี่ยเวลาอาจารย์ส่องเนี่ยอันที่โปร่งแสงเนี่ย เห็นไหมคะ อาจารย์ส่องไฟจากอีกฝั่งหนึ่งมันมีความโปร่งแบบนี้คือมันกำลังจะงอกอยู่ มันกำลังงอกอยู่ แต่อันไหนที่ว่าทึบแสงแล้ว อย่างอันเนี้ย อันนี้คือมืดเลยคือทึบแสงแล้วคือจะไม่งอกแล้ว คือหยุดการเติบโตแล้ว อันที่ทึบแสงคือหยุดการเติบโตแล้ว อันนี้คือโปร่งโปร่งโปร่งนี่คือกำลังเติบโตได้อยู่ ใช้เวลาเป็นล้านปีนะคะ เดี๋ยวดูพื้นก่อน <laughs> ใช้เวลาเป็นล้านปีนะคะ กว่าจะ
มีพระพุทธรูปอยู่
เติบโตได้ขนาดนี้ค่ะ
มีพระก็นำมาวางไว้นะครับแล้วก็มาปฏิบัติธรรมนะครับคือนั่งสมาธินั่ง
ตอนนี้เจอแมงมุมถ้ำนะคะ ขายาวมากเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะขาเขาจะยาวเนี่ยยาวมาถึงนี้เลย
โชคดีนะเนี่ย
ใช่แมงมุมถ้ำอ่ะ
ไปซุปเปอร์เร็วได้สบายๆเลยค่ะ
แมงมุมจำศีลหรือเปล่าเนี่ย ขายาวมากเลยอ่ะ
ใช่
อันนี้เป็นหินตกปากถ้ำนะคะ ถ้ามองไปนี่นะคะ ถ้ามองไปเนี่ย มันจะเหมือนเป็นผู้หญิงยืน มองไปยังปากถ้ำนะคะ คุณผู้ชมมองเห็นหรือเปล่าคะ
Thailand maybe one day.
No.
น้องไม่อยากกลับ เดี๋ยวขังไว้ในถ้ำนี้เลยนะคะเนี่ยปล่อยไว้ในถ้ำนี้เลยน้องค่ะ ไม่อยากกลับใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะพามาชมถ้ำปะการังจบภารกิจแล้วนะคะ ที่เหลือคือรอคุณผู้ชมมาชมด้วยตัวเองค่ะ เรียนเชิญนะคะเขื่อนเชี่ยวหลานสุราษฎร์ธานีค่ะ
มีค้างคาวไหม?